คำทำนายของผู้เขียนการ์ตูน Ryo Tatsuki และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง 5 กรกฎาคม 2568 ญี่ปุ่นเผชิญแผ่นดินไหวต่อเนื่อง แต่ไร้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ สนับสนุนคำทำนายแผ่นดินไหวใหญ่ 5 กรกฎาคมนี้ ความตื่นตระหนกเกี่ยวกับคำทำนายแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นสำหรับวันที่ 5 กรกฎาคม ได้ก่อให้เกิดความกังวลอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากภูมิภาคหนึ่ง ถูกเขย่าด้วยแผ่นดินไหวมากกว่า 1,000 ครั้ง นับตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน อย่างไรก็ตาม หลักฐานบ่งชี้ว่า ไม่มีการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่า แผ่นดินไหวขนาดใหญ่และสึนามิจะเกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวในเร็วๆนี้ คำทำนายของ Ryo Tatsuki และความเป็นไปได้ที่ไม่มีแผ่นดินไหวใหญ่ 5 กรกฎาคม คำทำนายแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นสำหรับวันที่ 5 กรกฎาคมอาจไม่เป็นจริง มีสัญญาณทั้งที่ละเอียดอ่อนและชัดเจนที่บ่งชี้ว่าแผ่นดินไหวขนาด 8 ริกเตอร์จะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามนั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คำทำนายในมังงะของ Ryo Tatsuki สำหรับญี่ปุ่นระบุถึงความเสียหายครั้งใหญ่ในวันที่ 5 กรกฎาคม ข้อความหนึ่งระบุว่า พื้นมหาสมุทรระหว่างญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์จะแตกออก คลื่นลูกใหญ่จะสูงขึ้นในทุกทิศทาง รัฐบาลญี่ปุ่นได้เตือนถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขึ้น แผ่นดินไหวเบื้องต้นขนาด 5.4 ได้รับการบันทึกในหมู่เกาะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นเมื่อวันเสาร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดของแผ่นดินไหวมากกว่า 1,000 ครั้ง นับตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน คำถามคือ แผ่นดินไหวขนาด 8 หรือสูงกว่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้าหรือไม่ นี่คือเหตุผลที่มันอาจไม่เกิดขึ้น สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นปัดคำทำนายของทาสึกิ มนุษย์ยังไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถคาดการณ์แผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำ มีความเชื่อว่า Ryo Tatsuki ได้ฝันถึงแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ และสึนามิที่เลวร้ายในวันที่ 5 กรกฎาคม เธอเขียนกับเรื่องนี้ในหนังสือการ์ตูนมังงะของเธอในปี 1999 หนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ซ้ำในปี 2021 โดยมีคำทำนายสำหรับแผ่นดินไหวใหญ่ตะวันออกของญี่ปุ่นปี 2011 ที่ถล่มโทโฮกุอยู่บนหน้าปก แต่การสนับสนุนคำทำนายนี้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เป็นไปไม่ได้ เนื่องจากกิจกรรมทางธรณีวิทยาไม่สามารถคาดการณ์ได้ด้วยเครื่องมือใด ๆ ที่คิดค้นขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน อีบินีต้าเสริมว่า ด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของเราในปัจจุบัน มันเป็นเรื่องยากที่จะคาดการณ์เวลาสถานที่หรือขนาดของแผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำ แผ่นดินไหวใหญ่นันไคทร็อกเกิดขึ้นทุกๆ 100-120 ปี แผ่นดินไหวขนาด 8 ริกเตอร์ขึ้นไปเคยเกิดขึ้นในร่องนันไค หรือนันไคทร็อก โดยประมาณทุกๆ 100-120 ปี ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปี 1946 โดยตรรกะนี้ครั้งต่อไปไม่น่าจะเกิดขึ้นก่อนปี 2046 ข้อมูลนี้อ้างอิงจากบันทึกที่ครอบคลุม 1,400 ปี ในปี 1946 แผ่นดินไหวขนาด 8.1 ถึง 8.4 ริกเตอร์ ได้พัดถล่มทางตอนเหนือของฮอนชูไปจนถึงคิวชู บ้านเรือนเกือบ 36,000 หลังถูกทำลายทางตอนใต้ของฮอนชู และส่งผลให้เกิดคลื่นสึนามิสูง 16-20 ฟุต ความเสี่ยงของแผ่นดินไหวใหญ่ใน 30 ปีข้างหน้ายังคงมีอยู่ การวิเคราะห์อย่างเป็นทางการในเดือนมกราคม 2525 ได้เพิ่มความเสี่ยงที่แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ จะถล่มภูมิภาคร่องนันไคภายใน 30 ปีข้างหน้าเป็น 75-82% ในเดือนมีนาคมการประมาณการอย่างเป็นทางการระบุว่า แผ่นดินไหวและสึนามิประเภทนี้ อาจฆ่าชีวิตผู้คนได้ถึง 298,000 คน และส่งผลให้เกิดความเสียหายมูลค่า 2 ล้านล้านดอลลาร์ นี่หมายความว่าภัยพิบัติยังอยู่ห่างไกล และไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ พบแผ่นดินไหวแบบ slow slip ในร่องนันไค การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science พบว่าร่องนันไคซึ่งเป็นเขตหมุดตัวของแปลกธรณีที่แผ่นทะเลฟิลิปปินส์กำลังถูกดันสอบได้ญี่ปุ่นกำลังเกิดแผ่นดินไหวแบบ slow slip หอสังเกตการหลุมเจาะขั้นสูงเผยแพร่ว่า การเคลื่อนไหวทางแผ่นดินไหวเล็กน้อย ใกล้รอยเลื่อน ได้กระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหวตื้นเป็นเวลาหลายปี การเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนรุนแรง ไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลัน และค่อยๆ กรีดผ่านพื้นดิน ความตึงเครียดทำให้เกิดการแตกหักในอัตราเพียงมิลลิเมตรต่อวัน หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในร่องนันไค การสั่นสะเทือนแบบกระทันหันจึงไม่น่าจะเกิดขึ้น ผู้เขียนการ์ตูน Ryo Tatsuki เองได้ขอร้องให้ผู้คนตีความด้วยตนเอง แต่ไม่ต้องตื่นตระหนก เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่าไม่ได้ทำนายอะไรเลย ฉันฝันถึงหายนะครั้งใหญ่ น้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนใต้ของหมู่เกาะญี่ปุ่นจะสูงขึ้น ข้อความหนึ่งระบุว่า ผู้เขียนบอกกับไมนิชิ ชินบุนว่า ฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือการไม่ถูกกวาดล้างไปกับกระบวนการมากเกินไป และต้องดำเนินการอย่างเหมาะสมโดยพิจารณาจากความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ ทาสกิเชื่อว่าความสนใจในคำทำนายเป็นสัญญาณเชิงบวก และควรกระตุ้นให้เกิดมาตรการความปลอดภัยและความพร้อม
ร่องลึกนันไกเป็นร่องลึกใต้ทะเลที่อยู่คู่ขนานไปกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกฟิลิปปินส์มุดตัวลงใต้แผ่นยูเรเชียทำให้เกิดการสะสมพลังงานและเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ และสึนามิที่ส่งผลกระทบต่อญี่ปุ่นโดยตรง ร่องลึกนันไกไม่มีผลกระทบโดยตรงในแง่ของการก่อให้เกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย หรือทำให้เกิดสึนามิมาถึงชายฝั่งไทยโดยตรง เนื่องจาก ระยะทาง ร่องลึกนันไกอยู่ห่างจากประเทศไทยมาก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ในขณะที่ประเทศไทยส่วนใหญ่อยู่ในแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย และชายฝั่งทะเลของไทยส่วนใหญ่ ได้รับผลกระทบจากแผ่นเปลือกโลกอินเดียออสเตรเลีย อันดามัน และแผ่นเปลือกโลกซุนดา แนวการเกิดสึนามิ หากเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในร่องลึกนันไก สึนามิจะแพร่กระจายออกไปในทิศทางต่างๆ ในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งทิศทางหลักที่ได้รับผลกระทบ คือชายฝั่งของญี่ปุ่นและประเทศในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกที่อยู่ใกล้เคียง ไม่ใช่ประเทศไทยที่อยู่ฝั่งทะเลอันดามันหรืออ่าวไทย อย่างไรก็ตาม มีผลกระทบทางอ้อมที่อาจเกิดขึ้นได้ คือ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ หากญี่ปุ่นประสบกับแผ่นดินไหวขนาดใหญ่และสึนามิจากร่องลึกนันไก จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศคู่ค้าและนักลงทุนรายใหญ่ของไทย การชะลอตัวทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น อาจส่งผลกระทบต่อการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยวของไทยได้ การตระหนักรู้และเตรียมพร้อม เหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิในญี่ปุ่น โดยเฉพาะที่ร่องลึกนันไก อาจกระตุ้นให้ประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญ ของการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยเฉพาะแผ่นดินไหวและสึนามิที่อาจเกิดขึ้น จากแหล่งกำเนิดใกล้บ้านเรา เช่น รอยเลื่อนในทะเลอันดามัน แผ่นดินไหวที่เกิดจากร่องลึกนันไกในญี่ปุ่น ไม่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการเกิดแผ่นดินไหวหรือสึนามิในประเทศไทย แต่ผลกระทบทางเศรษฐกิจและบทเรียนด้านการเตรียมพร้อม รับมือภัยพิบัติ เป็นสิ่งที่ไทยสามารถเรียนรู้ และได้รับผลกระทบทางอ้อมได้